สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ชุด บอดี้สูทกันต่อนะคะ หรือ ชุดว่ายน้ำก็ได้ ชุดออกกำลังกายก็ได้นะคะ อ่าหรือจะเป็นชุด support อยู่ข้างในก็ได้นะคะ ซึ่งบางท่านก็นิยมสวมใส่นะคะ ก่อนอื่นเราจะทำชิ้นหลังนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะทำชิ้นหลังนะคะ โดยเราต้องทำเส้นหลักๆให้ครบเหมือนทุกครั้งนะคะ กรอบนี้ก็ หกเซนเช่นกันนะคะ เพราะว่าจากนี่ลงมาหกเซนช่องละสามช่องละสามนะคะ นักเรียนก็ขีดตามนี้เลยนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วช่องนี้แบ่งครึ่งนะคะ เพื่อเตรียมที่จะทำไหล่นะคะ จากนั้น จุดนี้นะคะ เส้นเอวอันนี้บ่า อก เอว ตรงเส้นเอวนักเรียนวัดเข้าไปหนึ่งเซนนะคะหนึ่งเซน อ่าหนึ่งเซนนะคะ หนึ่งนะคะ จากนั้นเอาปลายด้านโค้งนี้นะคะ วางตรงนี้นะคะ ขึ้นมาเลยนะคะ ให้เว้นตรงนี้เข้าไปอีกหนึ่งเซนนะคะ เพื่อนักเรียนจะโค้งตรงนี้ได้ออกมาสวยงามนะคะ โค้งมาเลย มาพักไว้ที่นี่ก่อนเส้นเออก จากนั้นเอาปลายด้านนี้กลับหางขึ้นไปข้างบน นะคะ โค้งมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็ได้ออกมาอย่างนี้นะคะ จากนั้น จากเอวลงมาสิบเซน สิบเซนก็เป็น สะโพกบน สะโพกล่างนะคะ นี่ก็จะได้สะโพกบน สะโพกล่าง ค่ะจากนั้นนักเรียนก็เอา ด้านนี้ขีดเส้นตรงลงมาข้างล่างนี้เลยนะคะ อ่า จากนั้นอันดับต่อไป นักเรียนก็เอา รอบอก บวกแปดหารสี่นะคะ วางลงไปเลยอยู่ตรงนี้ใครหารได้เท่าไหร่อยู่ตรงนี้นะคะเอว เอวก็หารสี่เอวไม่ต้องบวกไม่ต้องลบนะคะหารสี่เลย ได้เท่าเท่านี้ใครหารสี่แล้วได้ตรงนี้แล้วบวกไปอีก สองจุดห้า นะคะเป็นค่าของเกรดเราต้องมีเกรดเช่นกันนะคะ ตรงนี้คราวนี้สะโพก <coughs> ให้วัดที่สะโพกล่างนะคะ สะโพกหารสี่เลย จากนั้นเอาไม้โค้งตรงนี้นะคะยี่สิบกับสามสิบแบ่งครึ่งแล้วโค้งไปเลย ข้างนี้ <coughs> ข้างนี้ก็หงายขึ้นอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะคราวนี้ <coughs> เราก็จะมาดูส่วนที่เป็นเป้าก่อนเป้าให้วัดจากเส้นเอว เป้าทั้งหมด ก็หมายถึง อ่าโคนโอ้โคนนี่ก้นนะ นี่ขาตรงนี้เอวนักเรียนก็วัดจากเอวด้านหน้าลอดก้นมาตรงนี้มาด้านหลังให้อยู่ระดับเดียวกันคือเป้าทั้งหมดนะคะ หารสองอยู่ตรงนี้ นะคะจากนั้นนักเรียนบวกจากตรงนี้ออกไป หกเซนนะคะ บวกหกนะคะ เพื่อที่จะให้เป้าหลังยาวกว่าเป้าหน้าเวลาใส่นะคะ ทีนี้ตรงนี้ ที่ครูเขียนไว้เจ็ดเซนให้นักเรียนหารสองนะคะ หารสองอยู่ตรงนี้ก็เอาครึ่งเดียวเพราะว่าทั้งหมดมันเจ็ดเซนนะคะแล้วก็หารสองอยู่ตรงนี้จากนั้น นักเรียนเอาเป้าของชิ้นหน้ากลับมานะคะเพื่อที่เราจะดู นี่อันนี้คือชิ้นหน้านะคะ อันนี้คือชิ้นหน้าของของเรา นี่นะคะนี่คือชิ้นหน้าที่เราสร้างไว้นะคะ นี่ อยู่ตรงนี้นะคะนี่เพื่อเราจะดูระดับเป้านะคะนักเรียนก็เอาส่วนที่เป็นเอวของเป้าหน้า มาวางที่เอวของเป้าหลังนะคะเพื่อให้เขาอยู่ระดับเดียวกัน เราก็ติ๊กติ๊กไว้ก่อนว่าของชิ้นหน้าอยู่ตรงนี้คือช่วงขานี่นะคะขาของชิ้นหน้าอยู่ตรงนี้ทีนี้จากตรงขาของชิ้นหน้านะคะอันนี้คือขาของชิ้นหน้า นักเรียน ก็วางสายวัดอย่างนี้มาที่ เป้านะคะที่ปลายเป้าแล้วนักเรียนพับครึ่งเราจะได้รู้ว่าระยะที่เราจะเพิ่มออกมาอยู่ตรงไหนนะคะจากตรงนี้นักเรียนวัดออกไป สามเซนนะคะ ก็จะได้ตรงนี้แล้วนักเรียนเอาไม้โค้ง วางงี้นะคะ เป้าเป้าด้านหลังนี้จะ ยาวกว่าด้านหน้าประมาณ สามถึงสี่ เซนแล้วแต่ใครชอบนะคะ ทีนี้แล้วนักเรียนก็วางอย่างนี้นะคะ มาที่ ข้างล่างเลยเห็นไหมคะอันนี้คือขาของด้านหลังนะคะ ก็จะยาวกว่าขาของด้านหน้านะคะ อ่าก็เป็นอันว่าเสร็จท่อนล่าง เดี๋ยวเราต้องมาแยกตรงนี้อีกเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ คราวนี้เรามาหาไหล่ ไหล่หารสอง นะคะนักเรียนก็ต้องวัดจากริมนี้เลยนะคะ ริมนี้นะคะวัดไปไหล่หารสอง ไหล่ใครเท่าไหร่วัดไปเลยนะคะไหล่หารสองอยู่ตรงนี้ นะคะจากนั้น เอาไม้บรรทัดเรา ขีดเส้นจากมุมนี้มาตรงมุมนี้เออเห็นไหม ทีนี้ บ่าหารบ่าหลังหารสอง บ่าหลังใครเท่าไหร่ก็หารไปนะคะอยู่ตรงนี้ นะคะนักเรียนก็โค้งไปเลยนะคะ ตัวนี้เราจะมีแขนเราก็เอาไหล่ที่เส้นแขนจริงไปเลยนะคะ คือตรงนี้ถ้าเกิดนักเรียนทำแขนกุดนักเรียนต้องลดมาทางนี้สองเซนนะคะทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะแล้วถึงจะโค้งไม้ไปนะคะเพื่อเพื่อให้เป็นแขนกุดถ้าเป็นแขนกุดเราจะโค้งเข้าไปลักษณะนี้นะคะ ตรงบ่าหลังก็จะลึกเข้ามานะคะถ้าเป็น <coughs> ถ้าเป็นแขนกุดเราก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ด้านในอย่างนี้ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังเลยนะคะ คราวนี้ เราก็เอา ชิ้นหน้ากลับมาเพื่อที่จะดูไหล่นะคะดูคอเราก็เอาปลายไหล่ตรงนี้อันนี้คือไหล่เขานะคะ ไหล่อันนี้คือรักแร้นะคะเราก็วางดูว่ามันอยู่ตรงไหนเราจะได้รู้ว่าคอเรากว้างแค่ไหนด้านหลังก็อยู่ตรงนี้นะคะแล้วจากเอวนักเรียนเอาขึ้นไปห้าเซนนะคะ คอหลังลึกๆนะคะ จากนั้นเอานี้โค้งเลยนะคะวางนี้เลย โค้งมาอย่างนี้นะคะนี่คอด้านหลังนะคะ ทีนี้เราต้องมาทำเกล็ดตรงนี้นะคะทำเกล็ดตรงนี้ ก็วางมาที่เส้นใหม่ที่เราขีดเข้าไป พับมาอย่างนี้คือกึ่งกลาง เอวนะคะทีนี้มันจะชิดพอนักเรียนวางไม้บรรทัดแล้วมันชิดตรงนี้นะคะ มันก็จะไม่สวยให้นักเรียนขยับเข้าไปได้นะคะขยับขยับเข้าไปสัก สามสี่ เซนนะคะ ขีดมาอย่างนี้นะคะ สี่เซน นะคะแล้วนักเรียนขีดตั้งไปเลยลงไปเลยนะคะลงไปถึงขาเลยนะคะทีนี้ตรงนี้ก็เอา สองจุดห้า มาวางก็ข้างละครึ่งนะคะแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นตรงมาเลยนะคะมาถึงตรงนี้ก็ได้นะคะแล้วอันนี้ขีดลงไปข้างล่างเลยนะคะ นี่ ทีนี้เกล็ดเราก็จะอยู่ตรงนี้ คราวนี้มันต้องแบ่งเป็นสองชิ้นเช่นเดียวกับชิ้นหน้านะคะ นักเรียนก็ต้องโค้งออกอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วขยับไปนิดนึง นี่ก็โค้งออกเห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นเกล็ดเราอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เราแถมไปครึ่งเซน เพื่อที่เวลาเราประกอบกันแล้ว อันนี้มันชอบหดเข้าไป เราเอาให้มันพอดีเลยนะคะ อันนี้เราก็เลิกใช้มาใช้เส้นใหม่นะคะ ตรงนี้ก็ปิดเกล็ดคอเล็กน้อยเพื่อที่จะให้เขา อ่าไม่อ้านะคะ แล้วก็ปิดหนึ่งเซนตรงนี้นะคะ อืม ก็เป็นอันว่าเสร็จตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกตรงนี้เพื่อที่จะให้เขา อ่า มีก้นเพื่อที่เวลาเรานั่งเราจะได้นั่งได้ง่ายนะคะ นักเรียนก็ตัดออกมาอย่างนี้นะคะ ตัดออกมาอย่างนี้ อ่า พอตัดออกมาอย่างนี้แล้ว เห็นไหมคะ ตัวกลางของเราก็จะเป็นอันนี้นะคะ ตรงนี้พักไว้ก่อนเพื่อที่จะมาปิดเกล็ดตรงนี้นะคะ ปิดเกล็ดตรงนี้ เวลานั้นเส้นมันจะคาดเคลื่อน เราก็ต้องแต่งเส้นตรงคอใหม่นะคะ เห็นไหมคะ เราปิดตรงนี้เสร็จ ปิดไว้เลยนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้แล้วเราก็แต่งเส้นใหม่นะคะ โดยนักเรียนก็เอาไม้โค้งวางงี้นะคะ ขีดให้เขาค่อยๆไปอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เส้นก็จะสวยงามเหมือนเดิม เส้นนี้เราเลิกใช้เพราะว่ามันเอียงเข้าไปนะคะ ก็ตัดตรงนี้ ตัดคอออกมาเลยนะคะ นี่เห็นไหมเสร็จแล้ว รักแร้ เรียนก็ตัดออกมานะคะ ตัดให้เป็น ตามเส้นที่จะเย็บนะคะ ตรงนี้เราก็แยกออกไปเลยนะคะ ตัดแยกออกไปเลย เอาที่เราจะใช้นะคะ ส่วนที่เป็นเกรดเราตัดทิ้งไปเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องไปตัดแยกออกไปนะคะ แล้วก็มาประกอบคืนเข้าไปใหม่เหมือนชิ้นหน้า นะคะ มันก็จะเข้าเชฟของมันเอง นะคะ นี่เห็นไหมคะก็ก็จะไปอย่างนี้เขาก็จะเข้าเชฟของเขาเองนะคะ หน้าตาอย่างนี้คราวนี้ตรงนี้นะคะ นักเรียนก็แบ่งครึ่ง ช่องนี้แล้วก็อีกช่องหนึ่งนะคะ แล้วก็แบ่งนี้นะให้เป็นสามช่อง ถ้าสองช่องมันจะน้อยไปให้นักเรียน ทำทำตามนี้นะคะ ช่องนี้กับช่องนี้อ่ะ ก็จะเป็นหนึ่งอันสองอันสามอันนะคะ ถ้าสองอันก็เอาตรงสะโพกบนแล้วก็ครึ่งหนึ่งของสะโพกล่างกับสะโพกบนแล้วก็ผ่าไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดตัดแล้วก็แยกออกมานะคะ นี่เราตัดแล้วเราก็จะแยกออกมาอย่างนี้นะคะ พอแยกเสร็จก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ แยกออกไปช่องละ หนึ่งเซนนะคะ ตรงนี้ก็หนึ่งเซนนะคะ ตัดแล้วก็แยกบานออกไป นี่นะคะ อันนี้อันนี้ ตัดแล้วแยกแล้ว <coughs> อันนี้นักเรียนก็ตัดอย่างนี้นะคะนี่ เวลาตัด ตัดอย่างนี้ตัดทีละอันนะคะสามอันนะคะ อันนี้กว้างไปหน่อยก็ขยับเข้ามานิดนึงได้ นะคะ แล้วก็แยกออกไปช่องละหนึ่งเซนนะคะ ก็จะหน้าตาแบบนี้ แยกออกไปช่องละหนึ่งเซนหนึ่งเซนนะคะ แล้วเราก็แปะสกอตเทปไว้แล้วเราก็ไปวางผ้านะคะอ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปจะสอนวิธีเย็บนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันค่ะ คลิปนี้ชิ้นหลังนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ ฝึกฝนทำแล้วจะได้ทำเป็นนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ